อ้าวโอ้
เฮ้
ลุ้นจังเลยลุ้นจังเลย ดูสิ เท่ชะมัดเลย
นั่นน่ะดิ อืม โทโมกะ พวกเราชนะแล้วล่ะ มินาโตะ
นี่เรา นี่เราจะแพ้งั้นเหรอ
わかっているよ、一人の無力さなんて。失いそうなもの胸に手繰り寄せた。優しい言葉するり頬をかすめて寄せる焦燥感、ただゴール見つめた。泣きそうだった心を温めてくれた場所。痛みをこらえても守り抜きたくて。 We are not fighter 今は負けない。小さな頃高く広げて迫るパワー受けて抱きしめ跳ね返すんだ空へ。やめない勇気明日へジャンプ君へパスするから。呼び覚まされた想いとゲームが動き出す。
ตอนเด็กประถมมาแล้ว ย่าย่าย่า
นี่นี่เขาที่มาจะเป็นคนแบบไหนนะ
ถ้าไม่ใช่คนน่ากลัวก็ดีสิ ไม่ต้องห่วงหรอกนะถ้าเป็นหลานของอาจารย์มิโฮชิแล้วก็คงไม่ใช่คนเลวร้ายนักล่ะ
เห็นเขาบอกว่าเป็นนักเรียนมปลายนี่เนาะ
ไปถึงหลานขมิตันด้วยคงทำให้พวกเราเก่งขึ้นแบบรูดปราดได้แน่ๆเลยอะแผนการนี้น่ะเราต้องทำให้สำเร็จนะ
นี่หล่อจังเลยนะ
อ๋อ
พร้อมแล้วล่ะ
ทุกคนต้องพยายามประคบประหงมดูแลเขาให้เต็มที่เลยนะ
ฮ่า กลับมาแล้วเหรอคะนายท่าน
กลับมาแล้วเหรอคะนายท่าน
เออเออเออ เออคือว่าพวกเธอน่ะชมรมบาสหญิงเหรอ
เออนักเรียนชั้นป .หก ของโรงเรียนเอกชนเคชินมินาโตะโทโมกะค่ะ
ฉันเดียวกันมิโซวะมาโฮค่ะ
นางาสกะซากิค่ะ
คาจิอิไอริค่ะ ฮินาตะ ฮาคามาดะฮินาตะ
หนึ่งสอง
ขอฝาก
เออ
ด้วยค่ะนายท่าน
เออ เออคือว่าเลิกเรียกฉันว่านายท่านได้ก็ดีนะ
เข้าใจแล้วค่ะพี่คะ
เข้าใจแล้วค่ะพี่
เออ แล้วพี่น่ะชื่ออะไรเหรอ
อ๋อเออก็นะฉันชื่อฮาเซงาวะสุบารุอยู่ชั้นม .สี่ นะ
เคยเล่นบาสมานานแค่ไหนแล้วคะ
เออเออประมาณหกปีได้นะครับ
อันนี้พี่จ๋าเลิกใช้ภาษาสุภาพสักทีสิ
เฮ้ย คุณมิซาวะ
เรียกมาโฮว่ามาโฮมาโฮสิแล้วแต่เรียกชื่อทุกคนนะห้ามใช้คำว่าคุณด้วยนะพี่จ๋านะ
เงงั้นทางนั้นก็เลิกเรียกฉันว่าพี่จะได้หรือเปล่าเล่าฮะ
เอ๊ะ แบบนี้ยังใช้ไม่ได้อีกเหรอเห็นน้องสาวในชุดใหม่แล้วไม่ปลื้มบ้างเลยเหรอ
น้องสาวชุดเมดเหรอ
งั้นซูบารุชอบแบบไหนล่ะเอนดรอยน้องสาวแบบครึ่งสัตว์หรือว่าจะเป็น
เออ
เธอน่ะหลบไปก่อนสิ
อืม
ขอโทษนะคะเหมือนมาโฮจะจริงจังไปหน่อยนะคะ
เออไม่หรอก
คือว่าอาจจะกระทันหันทั้งๆที่เพิ่งมาถึงแต่ช่วยฝึกสอนให้เราได้หรือเปล่าคะ ขอโทษด้วยค่ะที่เสียมารยาท
อ๋อนั่นสินะงั้นทุกคนช่วยไปเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมล่ะ
เอ๊ะทำไมล่ะถ้าเรื่องหวอออกแล้วก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะนี่ไง
เฮ้ย
ใส่กันหมดทุกคนเลยค่ะ
อย่าเย้
นี่ นี่
<laughs>
อย่าบ้ามาโฮไอริร่วงไปแล้วเห็นไหม
โอ้ย
เป็นอะไรเป็นแล้วผู้หญิงเหมือนกันแท้ๆ
จะ
ฮินาก็ใส่นะ
มินาตะอย่าสิ
เออ เอองั้นก่อนอื่นช่วยไปเปลี่ยนชุดกันก่อนดีกว่านะ
นนั่นสินะคะ
เอาไปได้แล้วมาโฮ
เอ๊ะงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะซูบารุน
เอาเดินเองหน่อยสิยะ
ก็เดินอยู่นี่ไงเล่าหนวกหูจังเลย
เฮ้ย เราเน่ะ อุตส่าห์คิดว่าจะไม่ยุ่งกับบาสอีกแล้วแท้ๆเชียว
ไงพลพรรคโลลิคอน
พี่มิโฮะ
อ๋อ ฉันรู้แล้วนะสุบารุเพราะประธานชมรมน่ะไปหลีลูกสาวอาจารย์ที่ปรึกษาก็เลยโดนพักชมรมหนึ่งปีเหรอแถมอีกฝ่ายเป็นเด็กประถมอีกด้วยลำบากแย่เลยเนอะชมรมบาสเนี่ย
ให้ตายเถอะแม่นะแม่
<laughs> อย่าเลยอย่าเลยพี่สาวคนนี้ไม่ชอบให้ปิดบังหรอกนะ อืม แต่ว่าหนึ่งปีของมปลายเนี่ยมันก็นานนะนะอืม
เฮ้ย
อืมโชคมาดีเลยเนาะ นายอุตส่าห์เข้าโรงเรียนมปลายที่เด่นด้านกีฬาแล้วแท้ๆเชียว
แล้วมาทำอะไรไม่ทราบเนี่ยว่าแต่โรงเรียนตัวเองล่ะครับอาจารย์
เออมีเรื่องอยากจะไหว้วานนายหน่อยนะ
ผมเนี่ยนะ
เออใช่ กับนายที่ตอนห้าขวบเอาบราตัวแรกของฉันไปหนุนแทนหมอนแล้วดันทำน้ำลายยืดใส่เนี่ยหมดค่านั่นแหละ
เฮ้ย
เอางั้นเหรองั้นเหรอ แต่จะเอารสนิยมทางเพศพิลึกพิลึกของหลานตัวเองไปป่าวประกาศเนี่ยมันก็ตะขิดตะขวงใจอยู่แฮะ
เด็กห้าขวบบ้านใครมีรสนิยมทางเพศกันบ้างเล่าอุ้ย
อืม
เฮ้ย จริงๆเลยนะปั้นน้ำเป็นตัวบ่อยๆแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
เนี่ย
แล้ว
อยากให้สุบารุช่วยไปเป็นโค้ชให้ชมรมบาสเกตบอลหญิงหน่อยนะ
เอ๊ะ
แหมก่อนหน้านี้ฉันจับพลัดจับผลูเลยต้องไปเป็นที่ปรึกษาน่ะกฎอะไรก็ไม่ได้รู้กับเขาสักข้อเลย แล้วในตอนมต้นน่ะเคยพาชมรมบาสที่กระจอกงอกง่อยที่สุดขึ้นไปเป็นแชมป์ระดับจังหวัดมาแล้วนี่นะช่วยเอาทักษะพวกนั้นน่ะ
ขอปฏิเสธ
โห
พับผาสิอย่าล้อเล่นนะ
เนี่ย
เฮ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
งอม งอมงอม งอมงอม
เฮ้ย
งอมงอม
ไม่ใช่คนแล้วอ่ะฮะ เฮ้ยเหรอ
เอาล่ะขอฟังคำตอบหน่อยสิจ๊ะ
นี่ก็บอกไปแล้วนี่นะว่าขอปฏิเสธน่ะ เหตุผลที่ชมรมโดนระงับก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะเออ
นายก็จะเอาด้วยเหรอ
ไม่เอาไฟ
งั้นก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
เฮ้ย
ขอร้องล่ะแค่สามวันก็พอช่วยสอนบาสให้เด็กพวกนั้นทีเถอะนะ
ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะนะ
งั้นเหรอ นี่คืออะไรเอ่ย
อ๋อ
ผมรักคุณแม่ที่สุดฮาเซงาวะสุบารุผมน่ะรักคุณแม่ที่สุดเลยครับเพราะว่าคุณแม่จะทำอาหารอย่างร่าเริงเสมอ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอ่านอะไรอยู่เนี่ยเอาคืนมานะ เฮ้ย
เรื่องความของนายเนี่ยเอาไปร่อนให้เกลื่อนเน็ตเลยดีหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ยเถื่อนเป็นบ้าเลย
เอาล่ะว่าไงจ๊ะ
เกอะเอ้ย
อืม
เฮ้ย สามวันแค่นั้นพอนะ เฮ้ย สุดท้ายก็โดนพี่มิโฮะปั่นหัวเอาจนได้สิเรา
เฮ้ยน้องสาวชุดเมดผ้าเหรอเนี่ย ดีละต้องคิดแผนสำหรับคราวหน้าแล้ว
ไม่ต้องละหน้าเพราะเธอคิดที่ไรเนี่ยไม่เคยเป็นชิ้นเป็นอันสักที
อืม
ยังไงก็เถอะต้องทำให้คุณฮาเซงาว่าคิดว่าพวกเราพอมีหน่วยก้านบ้างละ
ขอโทษนะทุกคน ถ้าจะว่าตามจริงมันเป็นเพราะฉันแท้ๆ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะมอคังนี่มันเป็นสงครามต่างหากแล้ว
ใช่แล้วล่ะ มันเป็นปัญหาของเราทุกคนเลยนะอย่าไปคิดมากแค่คนเดียวสิ
อืม
ฉันเองก็จะพยายามไม่ให้เป็นตัวถ่วงนะ
อ้าสู้ตาย
ขอบคุณนะ ทุกคน
ขอโทษที่ทำให้รอค่ะ
ขอโทษที่ทำให้รอ
อ๋อ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
งั้นวันนี้เราฝึกแบบรวมแล้วกันนะ offense สองคน defense สามคน แล้วก็สลับหน้าที่กันไปเรื่อยๆ เข้าใจตามนี้นะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ฮะ นี่ offense คืออะไรเหรอ
หมายถึงฝ่ายบุกนะส่วน defense คือฝ่ายป้องกัน
อ๋อสมเป็นหมอคัง
<laughs>
แล้วในกลุ่มนี้คนที่มีประสบการณ์บาสมีแค่โทโมกะเหรอ
ค่ะ
โอเค งั้นถ้าไม่เข้าใจตรงไหนจะสอนให้กันละกันนะ งั้นตอนแรกให้โทโมกะกับมาโฮเป็น offense ที่เหลือสามคนเป็น defense ตกลงนะ
ค่ะ
อ๋อไอริ
ค่ะ
เรื่องฝ่าย defense น่ะ เราน่ะตัวสูงอยู่นะ
ฮะ
เพราะงั้นอยากให้พยายามดัก เออเอ๋ย
นึกแล้วเชียวโตจริงๆด้วยอ่ะหญิงยักษ์สินะคะหนูนะ
เฮ้ย
ไอรีนก็เธอไม่บอกว่าเกิดให้ซูบารุรู้นี่นา
ใช่ใช่แล้วอดินแค่โตเร็วเอง
โอ้ไอริฉันมีทิชชู่นะ
ความสูงเป็นปมด้อยของเธอนะคะ พอพูดว่าเธอสูงที่ใดก็เป็นแบบนี้ทุกทีอะ
แบบนี้เองเหรอเนี่ย
ขอโทษนะคะ
เออ
แต่ช่วยบอกไอริว่าไม่รู้ว่าเกิดเดือนเมษาได้ไหมคะ
พูดแบบนั้นไปไม่เป็นไรแน่เหรอ
ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ ก็เราบอกเธอมาแบบนั้นตลอดเลยนี่นา
เฮ้ย
ขอโทษนะคะ ที่คุมสติเอาไว้ไม่อยู่
ไม่หรอก ฉันเองต่างหากที่ไม่ระวังตัว ขอโทษนะ ไว้พรุ่งนี้เราค่อยมาฝึกกันใหม่
ค่ะ ไปกันเถอะไอรีน
ฮะ อ๋อ โทโมกะ
ฮะ
เออ เออเออ ขอโทษนะแต่ขอร้องละช่วยชุดให้ดูอีกทีนึงได้มะ
ฮะ เอ๊ะ
อ๋อ
ขอโทษนะทุกคน ที่ทำให้เสียเวลาฝึกไปเปล่าๆไม่หรอกอย่าคิดมากเลย จริงอยู่ที่พวกเราร้อนใจแต่ถ้าทุกคนไม่ได้สนุกไปกับบาสไปด้วยกันก็ไม่มีความหมายนี่ ส่วนคุณฮาเซงาวะน่ะเราลองขอร้องเขาตอนวันสุดท้ายเถอะ
ดีละต้องปรับค่าความชอบของซูบารุหน่อยแล้ว
ฉันน่ะคงตัวสูงจริงๆสินะ
เอ๊ะ ไม่ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยเนอะ
ใช่แล้วล่ะหน้าอกที่โตสักขนาดนั้นนั่นแหละคือหลักฐานว่าโตเร็วล่ะ ถ้ายังจะกลุ้มอีกเดี๋ยวฉันจะจับบีบให้ดู
อ้าวฮินาจับนั่งสิ
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ๋องั้นฉันเอาด้วยสิ มอคังซากิเตรียมตัวให้ดีนะ
นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วเป็นไงล่ะเด็กพวกนั้นน่ะ
ถึงจะถามว่าเป็นยังไงก็เถอะนะ ยังไม่ได้เห็นฝีมือเป็นชิ้นเป็นอันเลยแท้ๆ
เนี่ย <laughs> เอางั้นเหรอเสียดายฮะ
แต่ว่า มีคนหนึ่งที่เห็นแล้วก็อดคิดไม่ได้
อืมงั้นสนใจจะเป็นโค้ชต่อไหมล่ะ
สัญญาว่าแค่สามวันไม่ใช่เหรอ
อาจ้าจ้า
อืม อ้า อ้า
ชมรมบาสเกตบอลโรงเรียนนาชิบะ ที่ประชุมได้ลงมติเห็นชอบห้ามทำกิจกรรมใดๆทั้งสิ้นเป็นเวลาหนึ่งปี โอ้ย
ถึงจะเป็นความเอาแต่ใจของเรา แต่ว่า เราไม่อยากจะเสียที่นั่นไป
ทำไมอ่ะกดสามสิบวินี่มันอะไรกันเนี่ย
ราศีเมษคือกิ๊บติดผม ราศีกันเป็นกระบอกน้ำ ราศีกรกฎเป็นแยม ราศีมีนเป็นสายคล้อง อืม
แน่นอกต้องยกออกลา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 
อืมอะไร ใช่แล้ว
อร่อยจัง ไก่เนี่ยหนังกรอบกรอบเนอะ
อืมนี่นะเจอของไม่ชอบอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออถั่วลันเตา
เอามาสิเดี๋ยวฉันจะกินให้
ว้าว
อ๋อจริงสิ ฉันน่ะมีของมาให้ทุกคนด้วยล่ะ
นี่อะไรเหรอ
ของนำโชคของอาทิตย์นี้น่ะ คิดว่าถ้าเก็บไว้กับตัวแล้วน่าจะมีเรื่องดีๆขึ้นน่ะ
ว้าวขอบคุณนะไอรีน ยำล่ะ
ของฉันเป็นมามาเลดล่ะ
ว้าว
อ๋อ สายคางรูปปลาล่ะ
แล้วถ้าพวกเราพยายามฝึกซ้อมแล้วก็คงจะ
ถ้าปั๊มค่าความชอบของซูบารุนขึ้นมาแล้วก็
จะได้อยู่กับพี่เขายังไงล่ะ
อืม
ตอนที่จะชูตให้เหยียดแขนออกไปตรงๆให้เป็นแนวทะแยง ไม่ใช่เหนือหัวหรือว่าด้านหน้า แล้วก็พยายามผ่อนแรงเข่าให้เหมือนกับแท่นดีดนะ
เออค่ะ ออกไปตรงๆผ่อนแรงเข่า สำเร็จ
ตอนที่ส่งลูกอย่าหนีบศอกไว้ข้างลำตัวมากเกินไปให้ทำแบบนี้นะทั้งแขนและมือออกมาคล้ายกับรูปสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม จริงด้วยแป๊บๆก็เป็นแล้วสมเป็นซูบารุ
ดีละ
ย่า
นี่ เอ๊ะ
ฮะ เข้าใจละ ไม่ว่าจะลูกชูตเมื่อวานหรือว่าลูกส่ง โทโมกะเนี่ยเจนสนามเอาเรื่องเลยฮะ
บอคังพาส
มาโฮเคลื่อนไหวเยอะไปหน่อยแต่วิ่งเร็วแถมกระโดดสูงด้วย แล้วก็อึดพอตัวการเคลื่อนไหวของซากิก็ไม่เบาอ่านสถานการณ์ได้เฉียบขาดแล้วก็พร้อมเล่นแบบกล้าได้กล้าเสีย
ไอริ ไม่ได้นะไอริหลบทำไมเนี่ย
ขอโทษ
ฮะ ส่วนสองคนเนี้ยท่าทางต้องใช้เวลาหน่อยฮะ
ร้อนร้อน
เมื่อกี้นี้ขอโทษนะ ไว้คราวหน้าจะพยายามนะ
เหนื่อยจุงเบยขอขนมหน่อยสิ
แบบนี้นี่เองอ่ะจนถึงตอนนี้เธอฝึกตามเมนูนี่ตลอดเลยเหรอ
ค่ะ
อืมไม่เลวนะ แต่ว่าจะ lay up แบบ one two นั่นอาจจะเร็วเกินไปหน่อยอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าฝึกแต่พื้นฐานก็คงจะเบื่อแย่เลยเรื่องนั้นก็ต้องคิดเผื่อหน่อยฮะ
อะ ฮะฮะ
อืม
อ้าว
เออ
เมนูฝึกซ้อมนี่ นี่ซูบารุนช่วยฝึกให้เราเก่งสุดๆหน่อยสิ ประมาณว่าชั่วโมงหนึ่งคือสามเลเวลอะไรแบบนั้นน่ะ
เออ
ถ้าชั่วโมงหนึ่งคือสามเลเวลถ้าฝึกวันละสองชั่วโมงตลอดสามวันก็สิบแปดเลเวล
<laughs> เอ้ย
นี่ซูบารุนเลเวลสิบแปดเนี่ยประมาณไหนเหรอคงชนะงานแข่งระดับเขตได้สบายๆเลยสินะ
เอ๊ะเอ๊ะเออ แบบนั้นคงยากละมั้ง
เอ๊ะ
ถึงสามวันจะไม่ไหวแต่ถ้าพยายามไปเรื่อยๆแล้วก็เออ
ก็แย่นะสิ ถ้าไม่ไหวก็แย่สินี่ทำไมล่ะขนาดในเกมยังได้คนละสิบเลเวลเลยอะ
แบบนั้นน่ะไม่ไหวหรอกถ้ามีเวลาสักเดือนก็ว่าไปอย่างอะ
เราต้องเดินนะไม่ไหวแล้วนะนี่ซูบารุน
เอ้ย
ขอร้องล่ะ
ถึงจะพูดแบบนั้นมันก็
พอกันที
เอ้ย เฮ้ย จะให้เก่งภายในสามวันมันไม่ไหวหรอก เออ เลิกเป็นโค้ชให้กับชมรมบาสหญิงเดี๋ยวนี้เหรอ
มาโฮ
อยู่จ้าอยู่
ข้ายังชั่ว เห็นว่ากลับไปก่อน คิดอยู่เลยว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ทุกคนเขาเป็นห่วงนะ
ก็ฉันเนี่ยผิดหวังในตัวซูบารุนะสิ
แต่ถึงจะเสียดายแต่คุณฮาเซงาวะพูดถูกนะ
ถ้าเป็นแบบนี้คงจะต้องบอกความจริงแล้วเรา
แต่ว่าหาจังหวะพูดลำบากจังเลยเนอะ
เออพี่จ๋า
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากปั๊มค่าความชอบเท่าที่จะทำได้นะ
ไอรีนไปให้ซูบารุเขาขยับหน้าอกหน่อยสิค่าความชอบจะได้ขึ้น
อย่าบ้ามาฮะ
อ้า ให้มาขยำออกฮีนะก็ได้ละนะ
อย่าพูดอะไรแบบนั้นสิ
ซูบารุคุงไม่ฝึกช่วยลูกเหรอ
ไม่มีชมรมแล้วฝึกไปก็แค่นั้นแหละนะว่าแต่ว่าเลิกใช้คำว่าคุงสักทีเถอะนะ
ที่ไปเป็นโค้ชให้โรงเรียนของมิโฮชิจังเนี่ยนี่เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ
เฮ้ย
มิโฮชิจังเขาเป็นห่วงตลอดเลยนะ เรื่องเป็นโค้ชเนี่ย เผื่อซูบารุคงจะได้กลับมาผูกพันกับบาสเกตบอลสักนิดน่ะ
อิ่มแล้วครับ
นี่ซูบารุ
อาโออิ
นี่ วันนี้หลังเลิกเรียนว่างมา
เออทำไมเหรอ
เห็นทุกคนเขาคุยกันว่าจะไปเล่นสตรีทบาสกันดีหรือเปล่านะ เลยสงสัยว่าสนใจบ้างไหม
เออ
ซูบารุ
อ๋อเปล่าหรอกวันนี้ไม่ไหวหรอกโทษทีนะ
ติดธุระอะไรเหรอ
ก็นะ วันสุดท้ายแล้วนี่
วันสุดท้ายเหรออะซูบารุ อืม
นี่
อ๋อ
โค้ชของชมรมบาสหญิงสินะมีเรื่องจะคุยด้วยอะ
อ๋อ เห็นหรือยังล่ะว่าตัวฉันอ่อนกว่า
นี่จะเป็นไปได้ยังไงอ่ะฉันก็เหมือนกันอึบอึบอึบ
คุณฮาเซงาวะมาช้าจัง
ฮะ
เป็นอะไรไปนะ
อ๋อหรือเป็นเพราะที่ฉันโกรธเมื่อวานนี้ฮะ
แต่ว่าเขาไม่เหมือนคนที่ทิ้งอะไรกลางคันเลยนะ
ก็นั่นสินะยังไงก็ต้องมาแน่นอนเลยซูบารุน่ะ
นี่เธอกลับลำเร็วเกินไปหรือเปล่า
เอ๊ะงั้นเหรอ
ちっちゃいならばちっちなりの良さがあるって言うけれど、そんなの嘘、気休めでしょ。早く大きくなりたい。牛乳飲んで豆乳飲んで、あそこのエビがいいんだって。トリプル A 格付けなんていらない。大きくなりたい。トリプルジグザグディフェンスオフェンスシュートがしたい。早く褒められたいのあなたに。見てて見てて決めちゃうぞ。ジャンプしてジャンプして、もっともっともっと大人になるときはいつも成長中成長中切ない痛みだけど絶対耐えてみせる。揺れる弾む弾む触れる触れるゴール目指して、ああ大きくなりたい。
นี่โมคังตัวอย่างตอนต่อไปจะคุยอะไรดีอะ
ตัวอย่างของอาทิตย์หน้าละมั้ง
แต่ระวังอย่าเผลอ spoil เข้าล่ะ
นั่นสิเนอะ เออ ต้องอย่าเผลอ spoil
ใกล้จะครบสิบห้าวิแล้วนะ
เอ๊ะ
สั้นชะมัดมันจะสั้นเกินไปแล้ว
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะนายท่าน